สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง jpx Thailand อีกเช่นเคยนะครับ และพบกับอั๋นผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท jpx ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า หลังจากซื้อแอร์เคลื่อนที่ jpx ไปใช้แล้วนะครับ แล้วก็แต่ละปุ่มการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ใช้งานอย่างไรในแต่ละปุ่ม มีวิธีการปรับความแรงลมอย่างไร ตั้งเวลาเปิดปิดได้ไหม ซึ่งมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้อั๋นเองเนี่ยนะครับก็จะมาตอบทุกข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันครับผม เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยนะครับเอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บนหน้าจอของแอร์เคลื่อนที่ jpx แล้วนะครับ ในส่วนของตอนนี้ผมกำลังทำการเปิดเครื่องแอร์เคลื่อนที่ jpx อยู่นะครับ โดยที่กดปุ่ม power ครับผม หลังจากนั้นเราจะมาดูที่ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มด้านซ้ายมือสุดของผมเนี่ยครับเป็นปุ่มสวิงนะครับ ปุ่มสวิงอันนี้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ากดปุ่มสวิงนั่นหมายความว่าแอร์จะสวิงซ้ายขวานะครับ สลับการทำงาน สวิงซ้ายขวานะครับ ถ้ากดปิดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบานสวิงไม่สวิงนั่นหมายความว่าการสวิงแบบค้างนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นปุ่ม sleep ครับ sleep หมายความว่าเช่นลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านเซตอุณหภูมิเปิดเครื่องตอนแรกไว้ที่ 20 องศา ถ้าคุณผู้ชมกดปุ่ม sleep เนี่ยนะครับหมายความว่าระยะเวลานานขึ้นไปเนี่ยครับอุณหภูมิเนี่ยครับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นหรือปรับขึ้นเองอัตโนมัติ นั่นแสดงว่าห้องเริ่มทำความเย็นได้ดีขึ้นแอร์ก็จะปรับอุณหภูมิขึ้นอัตโนมัตินะครับในกรณีที่กดปุ่ม sleep นะครับสำหรับปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่ม speed นะครับสามารถปรับลงแรงได้ 3 ระดับนะครับรวมถึง auto ก็คือหมายถึงว่าถ้าขึ้น auto แบบนี้ก็คือลมเนี่ยจะเดินเบาเองแล้วก็เดินแรงเองสลับกันไปเรื่อยๆนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ปรับเพิ่มลดอุณหภูมินะครับต่ำสุดได้ 17 องศานะครับสูงสุดได้อยู่ที่ 30 องศานะครับส่วนฟังก์ชันตัวนี้นะครับฟังก์ชัน cooling คือฟังก์ชันการทำงานของแอร์แต่ตอนนี้ cooling กระพริบนั่นแสดงว่าแอร์ไม่ทำงานปล่อยเป็นลมธรรมดาอย่างเดียวนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ส่วนฟังก์ชันอื่นนะครับอันนี้คือฟังก์ชันควบคุมความชื้น ในกรณีใช้เฉพาะตอนที่มีความชื้นมากๆในห้องนะครับแต่ส่วนมากในประเทศไทยก็จะไม่ได้นิยมใช้กัน ฟังก์ชันต่อมาครับเป็นฟังก์ชัน heating ตัวนี้จะไม่ได้เซตอยู่ในแอร์เคลื่อนที่ jpx ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้ความร้อน ส่วนมากถ้าอยากได้ลมร้อนก็จะให้ทำการสลับหน้ากากเอาในส่วนของหน้ากากลมร้อนเนี่ยครับไปไว้ในส่วนของที่ลมเย็นนะครับก็จะเป็นการสลับหน้ากากพูดเพิ่มเติมในส่วนของฟังก์ชันการทำงานนะครับถ้าลูกค้าเอาฟังก์ชันไปกดที่ฟังก์ชันอื่นนะครับแล้วแอร์ไม่ทำงานส่วนมากผมจะแนะนำให้ มันมาอยู่ที่ cooling เหมือนเดิม นั่นแสดงว่าแอร์จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับภายใน 5 นาที ฟังก์ชันต่อไปครับเป็นฟังก์ชัน timer ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดนะครับนี่ฮะผมกด timer ในกรณีที่เปิดเครื่องอยู่ตอนนี้แอร์ทำงานอยู่นะครับลูกค้ากดบวกไปนั่นแสดงว่า 3 ชั่วโมงแอร์ถึงจะตัดการทำงานนะครับผมปิดเครื่องครับแต่ผมต้องเสียบปลั๊กค้างไว้ก่อนนะครับตอนนี้สังเกตว่าแอร์เคลื่อนที่ผมเสียบปลั๊กไว้ผมกดที่ timer ครับ กดบวก 2 3 อีก 3 ชั่วโมง แอร์จะทำการเปิดเครื่อง นั่นแสดงว่า Air JPX สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปุ่มการทำงานของ Air เคลื่อนที่ JPX ว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแล้ว JPX เนี่ยนะครับก็เป็นระบบทัชสกรีนนะครับก็เพียงแค่เอานิ้วสัมผัสเนี่ยครับก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงาน หรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิตั้งอุณหภูมิได้ง่าย ๆ เลยสำหรับวันนี้คลิปดีๆของ JPX ก็ต้องจบลงไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็น คลิปวิดีโอที่ทาง JPX ได้ทำขึ้นมานะครับเป็นสาระน่ารู้แล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยครับสำหรับวันนี้อั๋นอธิวัฒน์สกุลวัฒนะผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ